สวัสดีครับท่านผู้ชมห่างหายกันไปนานเพราะว่าช่วงนี้เสี่ยออกมารีวิวเยอะผมบอกแกเองแหละครับบอกว่าให้มารีวิวเยอะๆบ้างนี่เป็นไง วันวันหาแต่เรื่องกู ผมเอามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูยาริสนะครับผมยาริสเอทีฟนะครับเป็นปี 60 นะฮะคันนี้บอกเลยว่าไม่ถึง 300,000 บาทนะครับผม ยาริสเอทีฟปี 60 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.2 นะครับรถคันนี้เป็นตัว J นะครับบอกเลยว่างานดีงานเนียนน่ะดู 289,000 บาทนะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับผ่อนไม่ถึง 6,000 ครับ 5,577 บาท ดาว 7 บาทผมแถมให้ฟรีประกันภัยพรบค่าจัดค่าโอนค่าจัดส่งแถมทุกอย่างที่แถมได้นะครับสวยงามมากเราจัดทรงลงล้อแม็กใหม่ยางใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับเก็บงานมาแล้ว ดูเงาฉ่ำเงาดี สุดจริงเปิดฝาท้าย โอเค ก็สวยงามครับผมอุปกรณ์ครบครันนะฮะเลขไมล์100,000กับอีก 57,000 นี่นั่นเองนะครับแล้วก็สตาร์ทติดง่ายนะทีเดียวติดนะหน้าจอก็เป็นหน้าจอวิทยุเดิมโรงงานมีบลูทูธมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้บลูทูธได้นะครับแอร์เย็น อุ๊บ สำหรับใครที่อยากได้คันนี้หรือสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้นะครับผมในราคาที่ไม่ถึง 300,000 บาทติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกรชาแนลนะครับ ยินดีให้บริการแน่นอนครับผมวันนี้ต้องไปก่อนขอบพระคุณครับ